มาเช็คกันหน่อยว่างาน 3 ประเภทที่คุณทำอยู่ สัดส่วนมันเหมาะสมกันไหม กลับมาอีกครั้งนะครับ กับหนังสือเล่มนี้เนาะ Getting Things Done หนังสือในดวงใจของผมเลยของ David Allen เนาะในการจัดการ productivity ให้มันมีระบบมากขึ้น หนึ่งในเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากที่หนังสือเล่มนี้พูดออกมา แล้วมันก็ยังเป็นสิ่งที่ผมใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้เนาะคือเรื่องงาน 3 ประเภท มันมีอะไรบ้างไปดูกัน เขาบอกอันแรกคือ work ครับ งานที่ต้องทำสิ่งที่ต้องทำอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน to do list นั่นแหละเรียกมันว่า work ง่ายๆ อันที่ 2 ครับ unplanned work ครับ อันนี้แหละตัวปัญหาของเรา มันเป็นงานที่ adhoc เข้ามาแทรก ไม่ได้ plan เอาไว้อยู่ดีๆหัวหน้าก็โยนมาลูกค้าก็โยนเข้ามาโทรสายเข้ามาทำให้พี่หน่อยพี่เร่งมากเอาด่วนมากค่ะ อันนี้คือ unplanned work เนาะเป็นเสมือนเผือกร้อน เป็นเสมือนไฟไหม้ เราต้องรีบดับไฟให้ด่วนที่สุดนะครับ ประเด็นคืออี unplanned work ตัวนี้นี่แหละที่ชอบเข้ามาแทรกและทำให้ระบบเรารวนไปหมด บางครั้งมันเข้ามาแทรกเรื่อยๆ มันเข้ามาแทรกตลอดเวลา จนเราก็ suffer ไม่มีสมาธิทำงานที่เราต้องทำจริง ๆ แล้วไม่ได้ แล้วบางครั้งมันก็ทำให้เกิดการ burn out ขึ้นจาก unplanned work นั่นแหละ อันที่ 3 ครับ defining work ผมก็เลยชอบเรียกกับตัวเองว่า planning เนาะ เป็นงานที่จะต้อง plan นะมันเป็นงานวางแผนนั่นแหละว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ ระบุว่าเราต้องทำอะไรให้เสร็จบ้าง ตรงกับเป้าหมายของเรา เป้าหมายของแผนก เป้าหมายของส่วนตัวไหม เป้าหมายของชีวิตไหม อันนี้คืองาน planning ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้บอกว่า 3 ก้อนเนี้ยครับ ทุก job ทุก role ทุกอาชีพ ต้องมี 3 ก้อนนี้เหมือนกัน แต่สัดส่วนของแต่ละก้อนมันไม่เหมือนกัน เช่น สมมุติผมเป็นหมอแล้วกัน อ่ะ หมอมีตารางเวรอยู่เนาะ เรื่องงาน work ที่ต้องทำเข้าเวรตรวจคนไข้ อันนี้อาจจะชัดเจนมากขึ้น มันอาจจะประมาณ 70%เลยก็ได้ แต่ถ้าอยู่ดีมีเคสเข้ามาแทรกตอนกลางคืนหรืออะไรประมาณนี้ มันก็อาจจะเป็น unplanned work 10% 20% อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วอาจจะมีการวางแผนด้วยตัวเองหรือเปล่า define work อีกก็ 10%หรือเปล่า รวมกันให้ได้ประมาณ 100%ถ้าอาชีพเราเป็น call center เนาะ แน่นอนงานของเรามันจะเป็นรอรับโทรศัพท์อย่างเดียวเลยเป็น passive อย่างเดียว นั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นงานที่เป็น adhoc เยอะ unplanned เยอะก็ได้ มีคนมาแทรกตลอดเวลา nature มันอาจจะประมาณ 70-80%เลยก็ได้ งาน work ของเราที่ต้องเป็นการโทรตามลูกค้ามันจะเป็น 10-20%ก็ได้ แล้วมันอาจจะไม่มีการ planning เลยก็ได้ ก็เป็นเรื่องปกติของตำแหน่งแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศเป็น junior junior มีหัวหน้าวางแผนให้หมดแล้ว เรามีการนัด meeting กันบอกว่าวันจันทร์เดี๋ยวเราต้อง plan อะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ พี่อยากได้อะไรจากเราบ้าง งาน planning มันอาจจะน้อย มันอาจจะ 5% 10%มา plan แค่ของตัวเองว่าสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จตามที่หัวหน้าบอกมันต้องทำอะไรให้เสร็จบ้าง work ของเราอาจจะเยอะกว่า 70-80%เลย unplanned อาจจะมี 10 บ้าง 20% บ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าใครเป็น part เป็น role หัวหน้าเนาะ ต้องดูแลลูกน้อง เราอาจจะไม่ต้องลงมือทำเอง เราเป็นคนแค่ plan แล้วคนมาเช็คว่างานเสร็จตามที่เราบอกหรือเปล่า ตรง planning อาจจะเยอะ 10 3 70% unplanned ถ้ามันมีเคสลูกค้าฉุกเฉินโควิดเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยมัน unplanned ก็จะเข้ามานะครับ 10-20% งาน work ของตัวเองก็อาจจะมีบ้างแต่งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการมอนิเตอร์ลูกน้องอะไรเงี้ยเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้เพราะว่าถ้าเราไม่เคยเช็คว่า nature ของงานของเรามันจะต้องสัดส่วนเป็นแบบไหนเนาะแล้วมันมี unplanned เข้ามาแทรกเยอะๆคุณกำลังทำสิ่งที่มันไม่ควรทำอยู่นะมันจะทำให้สิ่งที่สำคัญจริงๆอย่าง work กับ defining work หรือ planning อ่ะมันไม่ได้ถูกทำแล้วมันก็ทำให้เป้าหมายของอาชีพนั้นหรือ role นั้นหรืองานนั้นนะมันไม่สมบูรณ์ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ คุณต้องทำความเข้าใจว่าอาชีพของคุณตำแหน่งของคุณสัดส่วนของงานหลาม3ประเภทเนี่ยควรเป็นแบบไหนแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่เป็นไปตามสัดส่วนที่คุณแผนไว้ลองกลับมา recheck หน่อยว่าจะวางแผนงานเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างจะจัดการเวลายังไงได้บ้างจะทำให้ adhoc มันน้อยลงยังไงได้บ้างจะสร้างระบบมาลด adhoc ยังไงได้บ้างแล้วเราจะทำงานให้ตรงกับสัดส่วนที่เราวางแผนไว้ยังไงได้บ้างไปลองเช็คกันดูนะครับว่างานของคุณสัดส่วนมันเหมาะสมแล้วหรือยัง